ที่อยากให้มอบกับ
เพราะแน่นอนผมรับประกันเพลงนี้ตอนเด็กๆเนี่ยผมฟังหลายคนฟังนะ
ให้กัน
แบบตอนที่แบบผ่านมาแล้วอะหลายคนชอบ เดี๋ยวนี้ผมจะฝึกร้องด้วยสลับกันแล้วพอร้องเสร็จเดี๋ยวเราให้พี่ไผ่ร้องเพลงเราบ้าง
ใช่
นี่ you know My Song เนี่ยวิววิวแบบคนคนดูยอดคนดูอ่ะ
ความหมาย
My Song เท่าไหร่นะแบบว่าเออยอดคนดูพูดพูดไงนะครับ Korea
아, 시청률.
ชิชงอยู่เนี่ยชาลีอ่ะวิว in นั่นอ่ะเออ My Song อ่ะ
Yeah.
อ่าเราหนึ่งแสนสองแสนคนพี่ไผ่นี่ one hundred two hundred million จริงๆ ยอดวิวเยอะสุดเท่าไหร่เลยนะพี่
ร้อยกว่าเฮ้ยไม่ใช่สามร้อยกว่า
one three hundred million น่ะ
우와.
วิวอ่ะ
เพลงนี้เลยเพลงที่พี่ร้อง
นี่ this song very เพราะเพราะมาก
เซลหมดก่อนแล้วเดี๋ยวร้อน
ให้สองคนนี้อยู่คู่กันเพราะมันเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักของคนสองคนไม่เช่นแล้วใครอยากเห็นความรักของกามินและก็เน็กสมหวังเนี่ยนะครับ
อืม ฮัลโหลฮัลโหล
ให้กำลังใจผ่านเพลงนี้บอกเขาเนี่ยบอกว่าเพลงนี้มันมันชื่อเพลงว่าไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น และความหมายของมันก็คือว่าไม่ว่าจะผ่านระยะเวลาไปนานเท่าไหร่ก็ตามความรักที่เน็กมีให้กับเขาเนี่ยมันจะยังคงอยู่แบบนี้ตลอดไปและไม่มีข้อแม้เลย
약간 노래 불러주실 건데 노래 가- 이름이 약간 조건 없이 사랑하는 스토리라고 하셔가지고
นี่
เพื่อนๆอยากเห็นพี่ไผ่อยู่ในเฟรมด้วย
อ่า มาฮันนีมูนหรืออะไรก็ได้แบบว่ามาเดทมาอะไรกันอ่าเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะเป็นส่วนเกินผมว่าผมอยู่ตรงนี้ดีกว่าอ่า
뮤비 찍
ใกล้ๆได้เลยครับ
พิเศษกว่าทุกคน
ใช่
ผมจะได้ฟังบทเพลงนี้
뮤직비 디오 오케이 가민 뮤
ฟัง very เพราะ
อ่า
직비디오 ready.
สดที่เพื่อนๆจะได้ยินเลยนะเพราะมากต้องบอกว่าเสียงเพราะมากๆเลยนะครับ
ครับ
มา
แหม ครับผม ขอให้ความรักของทุกคนมีแต่ความสุขนะฮะ โดยเฉพาะเน็กกับกามินนะครับผม กดตะกร้าเยอะๆนะฮะ สิบ่ถามเธอเคยรักใคร ก่อนมาเจออาย สิบ่ถามว่าในหัวใจ ลืมให้ได้ละบ่ รักกันเท่าที่อยากรัก เท่าที่เธอรักได้ก็พอ บอกเคยขอ ว่าอายต้องเป็นคนสำคัญ อยากให้อายเป็นแค่ที่พักใจ หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน แต่ชีวิตจึงเป็นของเธอ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะ เป็นไป หัวใจอาย อยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอโอ้ยเด้อเธอเป็นจังใดอายก็ยินดี สิบ่รังหากวันหนึ่งนั้นอายมันไม่ใช่ สิบ่ทวงบ่ขอใดใด เหตุผลไม่ต้องมี วันนี้ได้ดูแลเธอ ได้มีเธอถือว่าโชคดี วันพรุ่งนี้ ปล่อยตามชะตาก็แล้วกัน อยากให้อายเป็นแค่ที่พักใจ หรือเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ด้วยกัน แต่ชีวิตจึงเป็นของเธอ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอใจ เป็นไป หัวใจ อายอยากให้เธอมีความสุขเสมอ ไม่มีข้อแม้ให้เธอลำบากมีแต่ความรักเต็มใจให้เธอโอ้เวเดอ เธอเป็นจังใดอายก็ยินดี โอ้เวเดอ เธอเป็นจังใด อายก็ ยิน ดี ขอให้ชีวิตความรักสมหวังครับผมปรบมือหน่อยครับ
ขอบคุณครับผม
นี่
I like this song มากๆ
ว้า
ขออันเนี้ยอันเนี้ยดูยังพอแบบว่าผมยังตามสำเนียงได้นิดหน่อยพี่
วขอบคุณค่ะ
ได้